สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอด follow นะครับ หรือยอดผู้ติดตามของ Instagram นั่นเองแล้วก็มียอด follow น้อยนะครับยอดผู้ติดตามน้อยกันก็สามารถเพิ่มตามผมกันได้เลยตัววิธีการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้กันก่อนเลยนะครับส่วนการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนี่เองก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับพอเข้ามากันแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์นี้ไปเลย ก็จะมีการเข้าสู่เว็บไซต์คีบขีดโซเชียลกันมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลกันนั่นเองนะ ถ้าตัวนี้เขาจะเอานะครับลงชื่อใช้กันนะครับ คนที่มีบัตรสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีสมาชิกกันนะครับ ก็ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าที่สมัครใช้งานได้บนขวามือตัวนี้เลยนะครับ เอาด้วยการสมัครใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆกันเลยนะครับ ก็ใส่ชื่อใช้ลงไปอีเมลนะครับสอบข้อมูลนี้ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยสร้างมาขึ้นมา เรียนผ่านอีกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับ และกดเลือกรูปภาพไปนะครับ เพื่อยืนยันนะครับ ว่าเราไม่ใช่โปรแกรม อัตโนมัตินะครับ หรือว่าบอทนี่นะ แล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้เลยตรงนี้ สมมติที่จะสมัครใช้งานที่ Google ก็สามารถกดตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานที่ Google ไปได้เลยนะครับ ในการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านในการลงชื่อเข้าใช้งานตรงนี้กันไปได้ ตรงที่สมัครใช้งานใน Google ไป กดลงชื่อใช้งานใน Google ตรงนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะครับ กดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เขียนขีดโซเชียลกันแล้วสามารถเป็นหน้าปอดจังซื้อ ให้คลิกไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะ ก็ไปสั่งซื้อกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลย จะเป็น Facebook นะครับ Instagram YouTube TikTok Twitter แล้วก็อื่นมากมายเลยนะครับ ให้กับเราเลือกใช้กันก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นฟอร์ม Instagram ก็เลือกที่ Instagram ตรงนี้เลย อาจจะมีหมวดหมู่ตัวนี้ได้ใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้นะ ตอนนี้ผมจะได้ใช้หมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตรงนี้เลยก็เลือกไปเลยนะครับ จากบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้ใช้หลายบริการกันเลย ผมจะได้ใช้บริการแรกเลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ จะมีคำอธิบายตรงนี้ ให้กับเราได้อ่านกันเลยจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือเมสคอนบอกตรงนี้ ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลย ต่อไปการวางลิงก์ไปลิงก์ของโปรไฟล์มานะครับ ไป copy ลิงก์โปรไฟล์ Instagram มา จากนั้นก็เอาลิงก์เนี่ยมาใส่ลงไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปกันได้เลย เหมือนการใส่100นะครับ ก็ใส่100เข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ในการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อกันไปได้เลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับ ก็อดรอสักครู่ พอเว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงครับ ก็ระหว่างที่รอนะครับเว็บไซต์ดำเนินการให้เราอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำเมนูต่างของเว็บไซต์กันต่อเลยไม่ต้องมาจะเป็นประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมากับเราได้เห็นกันเลย ว่าเราเนี่ยสั่งซื้อบริการไหนไปจะมีออเดอร์ดีบริการที่สั่งซื้อ เราจะมีลิงก์ที่เราใส่เข้ามากันด้วยนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไป เพื่อตรวจสอบกันได้นะครับ ว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code TrueMoney Wallet คริปโตนะครับก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลย จะมีวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำตามไปได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะ ก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้สนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะครับแค่ Copy ลิงก์นี้ไป แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆไปเลยนะครับแต่คุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ถึง 5% กันเลย ตัวนี้จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนนะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะครับใช้งานเว็บไซต์นะครับในจำนวนเงิน500บาทขึ้นไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าดูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ได้ฟรีกันทุกเรื่องเลย และจะมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยนะตัวห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับซีรีส์หนังจีน ต่อมาจะเป็นบริการทั้งหมดก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไปแล้ว ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะบริการจากตรงนี้จะมีทั้ง rate ราคา rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยแถมยังมีคำอธิบายตรงนี้คลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็จะมีหมวดตรงนี้ให้กับเราเลือกนะครับแจ้งปัญหาใส่เลขออเดอร์ลงไปพิมพ์ข้อความ บอกแอดมินกันไปได้ส่วนใครที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าไฟล์ขังก็สามารถกดตรงนี้ส่งรูปภาพไปให้กับแอดมินนั่นทราบได้เลยนะครับ หรือติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้นะครับสแกน QR Code ไปติดต่อแอดมินทางไลน์กันได้ เอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเราเปิดคลิปดูดีกว่านะครับตอนนี้ยอดติดตามเราเพิ่มมากันแล้วหรือยัง ตอนนี้อยู่ที่10นะก็สามารถกด refresh หน้าจอครั้งได้นะครับเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยัง ก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเว็บไซต์อยู่ช่วงกำลังดำเนินการอยู่นะครับตัวนี้ก็อดจะรอกันสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะก็ตามเลยเวลาเลยนะครับตัวนี้ก็จะรอสักครู่ตัวนี้มันจะรอเหมือนกันนะครับเพื่อการไม่เสียเวลามันจะตัดขึ้นมาอีกทีตอนนี้ยอดติดตามเพิ่มมาแล้วที่เรียบร้อยกันดีกว่านะครับ เอากลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดติดตามในการเพิ่มมาให้เราที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะอยู่10 คนนะครับตอนนี้เพิ่มมาถึง110ให้กับเราจนครบกันแล้ว ก็สำหรับชมท่านใดที่ต้องการใช้เว็บไซต์นี้ครับต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ต้องการวางลิงก์ของเว็บไซต์นี้ครับไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ